เอาขอ
ที่นึงผมกลัวโควิด
ขยับนิดนึงพี่จ๊อบกลัวโควิดห่างๆนิดนึง
โอเคนะครับ พอดีวันนี้พาคุณจ๊อบมาพบพนักงานสอบสวนนะครับ ตามหมายเรียกนะครับ ก็มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ ก็สองข้อกล่าวหาตามที่ทุกท่านทราบนะครับ นะฮะ
รับไหมคะรับ
ปฏิเสธครับนะครับ ก็เดี๋ยวเราว่ากันตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับ นะฮะ
ที่เดินทางกลับนี้ต้องใช้หลักทรัพย์หรืออะไรประกันตัวไหมคะ
โอ้ไม่ได้ใช้ครับนะฮะเพราะว่าเรามาตามหมายเรียกนะครับ นะฮะ
สิ่งที่ปฏิเสธนี่พอจะบอกได้ไหมฮะทำไมถึงปฏิเสธข้อกล่าวหา
ก็เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ยังไม่ตอบนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ในพฤติการที่ตำรวจแจ้งข้อหาของคุณจ๊อบเนี่ยค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนทุกท่านทราบนะครับว่าทำลายพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็โยนสิ่งของลงแม่น้ำนะครับสองข้อหานะครับ
ทำลายพยานหลักฐานมีอะไรยังไงบ้าง
ก็อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทุกท่านน่าจะทราบมันอยู่นะครับ
ก็คือยืนยันไม่ได้โยนขวดไวน์โยนขวดแก้ว
ก็เดี๋ยวเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ขออนุญาตนะครับ
หลังจากนี้จะยังไงบ้างคะทางตำรวจยื่นเงื่อนไขอะไรไหมคะ
ก็เดี๋ยวเรามาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามที่พนักงานสอบสวนแจ้งนะครับ
มีการให้มารายงานตัวทุกกี่วันยังไง
เดี๋ยวมาอีกทีวันที่ 19 นะครับ 19 นะครับ 19 เมษายนครับผม
ช่วงเช้าช่วงบ่ายครับ
ช่วงบ่ายครับผมนะฮะ
เป็นขั้นตอนเลยฮะ
เป็นขั้นตอนมาพบตามมารายงานตัวให้ทราบนะครับ
แค่นั้น
ครับผมนะครับ
แต่ครั้งนี้คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ครับปฏิเสธครับนะครับนี่ให้ผมขออนุญาตก่อนนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะคือผมยืนยันว่าคือผมยืนยันว่าตอนนี้ตอนทางคุณจ๊อบยังบริสุทธิ์อยู่นะครับ ขออนุญาตครับ
พี่จ๊อบพูดเลยไหมครับพี่จ๊อบพูดเลยไหม
มาด้านหน้านิดนึงค่ะ
นิดเดียวครับพี่จ๊อบนิดเดียวครับพี่จ๊อบ
นิดนึงค่ะพี่เดินหน้านิดนึง
นิดเดียวครับจ๊อบนิดเดียวครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เอาที่พูดได้ครับจ๊อบนิดนึงครับพี่จ๊อบ
พี่จ๊อบอยากจะพูดอะไรไหมคะ
นิดเดียวพอครับนิดเดียวพอครับพี่จ๊อบ
เดี๋ยวให้ทนายเดี๋ยวให้พี่ทนายดีกว่า
ครับ
เรากัง
เครียดและกังวลอะไร
ไม่เลยครับไม่เลย
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่เลยครับ
เราพร้อมต่อสู้คดีไหมคะคุณจ๊อบ
เดี๋ยวให้พี่ทนายให้ตรงนี้เป็นหน้าที่ของพี่ทนายแล้วกัน
ครับได้แจ้งไปแล้วนะครับ
ข้อกล่าวหาไหมคะ
เอานิดเดียวครับพี่จ๊อบนิดเดียวพอครับพี่
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
ปฏิเสธครับนะฮะขออนุญาตนะครับ
ขอสุดท้ายครับคุณจ๊อบตอนนี้รู้สึกเครียดมากไหมครับ
ไม่เครียดเลยครับ ไม่เครียดเลยครับ
เมื่อกี้ได้เข้าไปได้คุยกับคุณกติกบ้างไหมครับ
ไม่ได้คุยครับ
ในส่วนบุคคลอื่น ๆ ที่อยู่ในเรือเองเราได้มีการพูดคุยกันไหมครับในช่วงนี้
ได้ติดต่อกับคนบนเรืออยู่บ้างครับพี่
ครับขออนุญาตเลยครับพอดี นะครับ ยังไม่ได้ติดต่อกันเลยครับนะครับ ขออนุญาตนะครับทุกท่านนะครับขออนุญาตครับ
แต่เราก็พร้อมสู้คดีเนาะ
ครับผม
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ที่ผมค่อนข้างโควิด
โตโตโตอย่างโตโตไปนู่นเลยลูก
ค่ะคุณผู้ชมคะ ทางคุณจ๊อบนะคะวันนี้ที่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหานะคะเมื่อสักครู่นี้ที่สัมภาษณ์ไปนะคะคุณจ๊อบก็บอกว่าวันนี้ไม่เครียดนะคะแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ โดยจะเดินทางมารายการตัวอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 19 เมษายนนะคะ ซึ่งทางคุณจ๊อบเองนะคะโดน ในข้อหา ทำลายหลักฐานนะคะแล้วก็พรบเดินเรือ ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำนะคะ แล้วตอนนี้นะคะคุณจ๊อบก็ได้เดินทางกลับแล้วนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะทางคุณกติกนะคะที่วันนี้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะจะลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยังไงคุณผู้ชมรอติดตามข่าวสดเอาไว้ให้ดีเลยนะคะเราจะถ่ายทอดสดการให้สัมภาษณ์ของคุณกติกนะคะ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรจะรายงานสดให้ทราบต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ